สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาชมสิ่งสวยงามตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นว่าแมลงผึ้งแมลงภู่เพิ่นเอาเกสรมาตอมตัวผู้มาใส่ตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่เพิ่นมาผสมพันธุ์ให้เฮา ตัวแมลงภู่ ดอกไม้สวยๆงามๆหอมๆก็มีแมลงมาตอมแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะพุ่นน่ะแล้วเบิ่งดูเกสรติดแข้งติดขาเพิ่นแล้วบัดบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปตอมดอกใดแหน่เด้บัดนี้พี่น้อง นั่นเห็นบ่ ดอกนี้ก็เริ่มเซาแล้วบานเพิ่นก็สิไปตอมดอกไม้ไปเรื่อยๆบ่แม่นแต่แมลงภู่แมลงผึ้งก็มาค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่เทิงตัวน้อยตัวใหญ่ มานำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพุ่นอยู่ดอกพุ่นก็มีกำลังขมักขม้วนอยู่คนเดียวพุ่นโอ้ยบ่ต้องมีไผมาแย่งเนาะ เออข้าพเจ้าเป็นเจ้าถิ่นคนเดียวเลย ดอกนี้เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เออ ตัวแมลงก็บ่แปลกแตกต่างกันกับผู้กับคนดอกพี่น้องค่ะคันอยู่คนเดียวนี่สนุกสุขสำราญ แล้วก็คันอยู่มีหมู่แล้วก็สนุกสุขสำราญไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เอาธรรมชาติ เพิ่นสร้างแปลงแต่งมาให้พี่ให้น้องชมนำกันเนาะจ้ะเนาะ ตามไปเบิ่งหลายๆดอกดอกอื่นสิมีแนวมาตอมบ่พี่น้องสวยงาม อันนี้คือทานตะวัน เม็ดเพิ่นได้มาจากเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ นี่มาเบิ่งดอกนี้สวยๆงาม อันนี้เริ่มเป็นพี่สาวหมู่แล้วค่ะพี่น้องนี่ เป็นพี่สาวหมู่แล้วนี่ เริ่มใหญ่เป็นสาวแล้ว ดอกกำลังเม็ดก็กำลังสิแก่ค่ะพี่น้องจ๋านี่สวยๆงามๆมาให้พี่น้องชม ดอกนี้ก็คือกัน อันนี้อยู่ในสวนของย่าจ๋าเด้อพี่น้องทานตะวันนี่ หอบเม็ดเพิ่นมาจากเมืองไทยจ้า พี่น้องจ๋าสวยๆงามๆเอามาฝากพี่ฝากน้องได้ชมนำกัน เอ้าอยู่เมืองนอกก็ปลูกทานตะวันได้ติเห็นบ่ กำลังเริ่มจูมเริ่มจีเริ่มจอแล้วพี่น้องจ๋านี่ สวยงาม อันนี้ นี่ดอกนี้เพิ่นก็เริ่มแล้วนี่เริ่มเข้ามาไว้สวแล้วจ้าพี่น้องจ๋านี่ อันนี้ก็เริ่มจูมเริ่มจอกะคนก็บ่แตกต่างกันกับต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้องมีต้นน้อยต้นใหญ่ถึงผู้สิสูงปานใดก็บ่แก่เออ ถึงผู้สิต่ำปานใดก็บ่เฒ่า พี่น้อง สวยๆงามๆเอาสิ่งสวยงามมาฝากพี่น้องเด้อจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้อยู่ในสวนของย่าจ๋าเด้อค่ะ พี่น้องอยู่ต่างแดน นี่เมียฝรั่งต่างแดนค่ะ พี่น้องจ๋าเอามาให้พี่น้องชมนำกันจ้า เอาสิ่งสวยๆงามๆมาฝาก อืมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ดอกไม้กับแมลงมาฝากเนาะพี่น้องเนาะเอาสิพาไปเบิ่งอันหนึงอีก ปลูกฟักทองไว้จ้ะพี่น้องว่าสิมีลูกมีหมากบ่ เอานี่ฟักทองมีหมากอยู่พี่น้อง ฟักทองมีลูกอยู่จ้า นี่ ลูกสีขาว บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใหญ่สิน้อยได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะดอกเพิ่นก็มี ผู้ใดอยากได้ใส่แกงเห็ดมีค่ะพี่น้องดอกฟักทองจ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ มีมีมีดอกฟักทองจ้า โอ้ยพุ่นน่ะมีลูกฟักทองสีเขียวอยู่ลูกหนึ่งอยู่พุ่น สองลูกแม่จ้าพี่น้องจ้า มีอยู่จ้ามีมีมีลูกมีหมากเพิ่นได้กินอยู่สิเก็บดอกเพิ่นไปเฮ็ดอันอันซื้อหมูอันนี่ไปเฮ็ดนึ่งดอกฟักทองอยู่จ้าพี่น้องจ้านี่เอาเอาโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ล่ะเนาะจ้าเนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมกันจ้าอยู่สวนในต่างแดนจ้าพี่น้องจ้าจบที่ต้นทานตะวันสวยๆจ้าเจ้าของสวนมาเองค่ะย่าจ๋าสวีเดนขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ที่พี่น้องมารับชมเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ